ฝึกซ้อมของผู้รักษาประตูนั้นแตกต่างจากผู้เล่น outfield โดยทั่วไปครับสโมสรระดับอาชีพเนี่ยจะมีโค้ชผู้รักษาประตูแยกต่างหากครับและระหว่างการฝึกทีมผู้รักษาประตูจะซ้อมเฉพาะทางแยกออกมาจากทีมหลักในหลาย ๆ ช่วงเวลาเพื่อโฟกัสทักษะที่จำเป็นต่อการเฝ้าเสาโดยตรง ก็จะมีการฝึกปฏิกิริยาการเซฟ เน้น reflex การฝึกการเคลื่อนที่เท้าและการยืนตำแหน่งโดยใช้สัญญาณ การซ้อมเหล่านี้ช่วยพัฒนาความคล่องตัว และทำให้หาจุด set position ได้ง่าย การฝึกออกบอลและเล่นด้วยเท้าในยุคนี้จำเป็นครับในยุคใหม่ผู้รักษาประตูเปรียบเสมือนตัว holding บอลคนสุดท้าย หลายทีมใช้โกลเปิดเกมรุกจากด้านหลัง ผู้รักษาประตูระดับท็อปอย่างมานูเอล นอยเออร์หรืออาริซอนเบเกอร์ขึ้นชื่อเรื่องการใช้เท้าได้ดี โค้ชจึงมักจะจำลองสถานการณ์โดนบีบ pressing แล้วให้โกลฝึกออกบอลภายใต้ความกดดัน รวมไปถึงการฝึกบอลโด่งและลูกครอสโค้ชหรือผู้เล่นจะโยนบอลยาว หรือเปิดลูกครอสจากด้านข้างเข้ามาในเขตโทษ ให้ผู้รักษาประตูกระโดดออกไปชก หรือรับบอลกลางอากาศ แบบฝึกนี้ช่วยให้โกลฝึกการกะจังหวะออกมาตัดบอล อีกอย่างที่สำคัญคือความฟิต เห็นยืนเฉยๆเนี่ยบางเกมแทบไม่ได้ขยับเลย เก้าสิบ นาที แต่ก็ต้อง